ค่ำคืนนี้ยังอยู่อีกยาวไกลครับผมอันแน่ออนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับความสุขที่การเดินทางครับวันนี้มีสาวสวยไซสมบูนอีกหนึ่งคนครับมาเค้าท์ดาวน์ด้วยนะครับตอนแรกคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรครับพอดีน้องรถนะนัดอู่ไว้แล้วก็จะมาเค้าท์ดาวน์ที่บ้านแม่พอดีเลยนะครับผมก็เลยได้อานิสงส์พลอยฟ้าพลอยฝนในการที่จะได้กินพันปลาในค่ำคืนนี้ครับโดยฝีมือน้องรถนะครับกับการเข้าครัวที่บ้านน้องอู่นะเมื่อเย็นนี้มาไม่ทันคุณแม่ทำกับข้าวครับแต่ก็มาดูน้องรถทำกับข้าวแทนครับโดยการปิ้งปลาที่หลังบ้านก่อนนะครับเห็นไหมต้องเดือดร้อนแม่เลย <laughs> แม่เอาขนมจีนนี่ซื้อมาหรือว่าทำเองเอาแม่ลวกเอา
ลวกเอา
อ๋อมันเป็นเส้นเส้นสำเร็จใช่ไหมแม่
เส้นสำเร็จ
อืมเส้นสำเร็จแล้วก็เอามาลวกเอาเอามาต้มนะโอ้โหนี่ครับนานๆจะได้มีสาวสวยมาปิ้งปลาให้นะ
สุกอยู่ดอกมันพลิกเอา
อืม
ไฟแห้งแล้วบ่สุกไฟแห้งบ่สุกคีบออกค่อยข้างเอา
คือคือไงครับอ่าดูนี่อ่ะครัวเขายุ่งๆเลยนะ <laughs> แม่ครัวเปล่าเนี่ยฮะปกติเห็นอู่ทำนี่ก็ยังคล่องแคล่วนะรถทำกับข้าวเป็นมาเนี่ย
เป็น
เออปกติทำให้ใครกินนะ
อ้าย
ให้อ้ายไหนอ้ายคนไหน
อ้ายอยู่เฮือน
เลอ
เป็นรถ
อ๋อรถเป็นนะคุณแม่การันตีแล้วก็มีเครื่องพวกผักพวกอะไรมาด้วยนะเต็มเลยนะนี่ครับผักชีแล้วก็ผักอย่างอ่ะ
อ่า อันนี้อยู่สลัดอันอยู่ลาวเขาเอิ้นสลัด
ผักสลัด
สลัด
อันนี้หอมป้อม
หอมป้อม
หอมบัวหอมโหบหอมโหบหอมลาบหอมโหบเลยนี่หอม
หอมบัวอ๋อ หอมลาบอ่ะหอมลาบ ซื้อมาปะ
บ่เอามาแต่เฮือน
เอามาที่เฮือนที่เฮือนปลูกนะโอ้โห
ปลอดสารพิษ
นาน นอนานๆทีจะได้มีคนสวยทำให้กินงานนี้สบายเลยเขาดาวนี่เขาอยู่ยันเที่ยงคืนนี่จะอยู่ถึงเที่ยงคืนไหม
อ่า แจ้งเลยก็ได้
<laughs> แล้วมีคนมาเป็นเพื่อนอีกหลายหลายคนปะ
อ่า มี
มีใครมั่ง
อ่า ก็อ้ายเมื่อคืนนี้เด้
อ๋อที่เราไปเที่ยวงานกันมี
มีสามคน
มีสามคนนะผู้เบาๆนะแล้วบะอายคนไหนเป็นแฟนเนี่ย
บ่มี
เนาะไม่ค่อยเชื่อเลยดูหน้าตานะ
เลย บ่ อัน โอ้ยขี้ร้ายปานนี้บ่มีไผมา บ่
<laughs> สาวเวียงจันทร์พูดจาแบบน่ารักอย่างนี้ทุกคนไหมเอ้ยสาวไซสมบูรณ์
บ่ม่วนกว่านี้ก็มี
รออ่านะ พี่จะนั่งเป็นกำลังใจให้น้องปิ้งปลาเสร็จนะ แล้วก็ทำอะไรอีกนอกจากปิ้งปลาแล้ว
ปิ้งปลาสุกแล้วก็จะกินเลย
กินเลย
กินเบียร์บ่
โอ้ได้หมดแหละนะถ้ามีสาวๆอยู่ด้วยพี่กินได้หมดแหละ
เคยกินเบียร์ลาวบ่เคย
เคย
แซ่บบ่
แซบอยู่กระป๋องเดียวพี่พี่ก็เมาแล้ว
โอ้
<laughs> นะ
แสดงว่ากินบ่เก่ง
กินไม่เก่งกินได้แค่หนึ่งกระป๋องแล้วแล้วรถกินทีเยอะไหม
บ่บ่ป่องโอ้ยบ่แม่น
สองลังสามลังที่อู่บอก
ป่องหนึ่งยังบ่หมด
เออไม่เชื่อหรอก
เพราะว่ากินกินบ่เก่งบ่แท้
เหรอ
โดย
ไม่ค่อยเชื่อครับเดี๋ยวดูผลงานค่ำคืนนี้ครับแล้วหนุ่มๆไปไหนอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อเขาก็กินอยู่ในบ้านหั้นนะ
ตอนนี้กินอยู่ในบ้านอยู่ แล้วมานี่จะไม่เมาใช่ไหม
เขาเมาแล้ว
<laughs> แล้วพี่จะรอดไหมเนี่ย
<laughs> ไม่รอดหรอก
อ๋อ
<laughs> คืนนี้คืนเดียว
นะ อ่าโอเคนะเดี๋ยวผมจะนั่งดูน้องๆกินดีกว่านะพูดอย่างนี้นะ
<laughs>
<laughs> นะ ก็เครื่องเตรียมเสร็จแล้วนอกจากปิ้งปลา
โดย
นี่เขาเรียกว่าจี่ปลาใช่ไหม
อ๋อปิ้งปลา
ปิ้งปลา
ถ้าจี่ปลาเขาจะเอาเอาไปวางใส่ไฟเลย
อ่าสั่งไฟเลยอืม
อยู่ไทยเขาเอิ้นว่าจั่งใด
อ่าย่างปลาปิ้งปลาคล้ายๆกัน
ถ้าย่างปลาเขาจะเอาใส่สูงๆแล้วย่าง
อ๋อนั่นคือย่างปลา
ให้มันแห้ง
อ่า นะ วันนี้มีพรีเซนเตอร์สาวสวยนะ ทำไมชอบออกกลางคืนแต่กลางวันไม่เห็นออกเลย
เอากลางวันบ่ส่วนไผสิออกเขาเซ็งอยู่บ้านคนเดียว
<laughs>
อูคำบ่สวนอูคำปากปูปาก
คำว่าอะไรบะสวนนี่คืออะไรไม่สวยอะ
<laughs>
ไม่สวยนี่คือไปทำสวนหรือว่ายังไงพี่ไม่เข้าใจ
อ่าบ่แม่นอูคำบ่สวนน้องสวยแบบว่าอ้ายอ้ายไปกับอูคำบ่สวนรถหั้นเดะ
คือ อ๋อไม่ได้ชวนอ๋อไม่ได้ชวนรถอ๋อโอเคโอเคพรุ่งนี้ชวนพรุ่งนี้จะชวนรับปากนะ
อ้าวไม่ได้สุดโดย <laughs> ก็เลยบ่ได้ไปเขา
ก็บอกว่าตื่นสายพี่ก็เลยไม่ชวนไง
ต้องสายเลยเขาตื่นแต่เช้า
อ่าโอเคพรุ่งนี้จะชวนนะพรุ่งนี้จะชวนน้องรถไปเป็นเพื่อนน้องอู๋อีกคนนะครับก็อย่าลืมติดตามชมสาวสวยไซสมบูรณ์อีกคนนะครับอันนี้ผมบอกได้เลยว่านะน้องเขาน่ารักดีนะคุยกันสนุกมากนะ แล้วแหวนนิ้วนางข้างซ้ายเอาออกหรือยัง
กำลัง <laughs>
ใครซื้อให้วะเนี่ย
ซื้อเองอันความจริงอยู่ลาวเขาเจ้าบ่ได้สนใจแบบเรื่องนี้สินะ
ไม่ค่อยเชื่อหรอกพี่ไม่เชื่อคนแหละ
อ้าวแท้ใดแบบอยู่แถวแบบเอ่อชนบทแบบนี้นะเขาบ่ค่อยจะแบบ
เออ
ถือเรื่องแบบนี้
เออนะ
เออที่ว่าอันนิ้วนางอะมีคู่หมั้นสิบ่
เออแต่งงานอาจะประมาณแต่งงานแล้วหรือมีคู่หมั้นเนี่ย
โอ้ บ่ค่อยจะบ่ค่อยจะรู้นะ
เออไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเรื่องนี้ innocent มาก
แบบว่า
ไร้เดียงสา
อยู่ลาวเขาเจ้าอยากใส่นิ้วใดก็ใส่
อ๋อแล้วอ๋อ
แล้วแต่
พี่จะพยายามเชื่อนะ
ได้ยินแต่อยู่ไทยเขาว่าใส่นิ้วนางแล้วมีคู่แล้ว
เออมีคนจองแล้ว
ในอ่าแต่อยู่ลาวเขาเขามักนิ้วไหนใส่เลย
อ่าโอเคครับได้ ก็ดูสีสันนี่นี่พาคุณแม่ใครมาด้วยไม่ไม่ใช่ใช่ปะ
อ๋อบ่แม่นอันนี้แม่นเรือนหลังนี้
อ๋อ อ่า
หลังบ้าน
ครับได้นะ
มันยังไม่ใกล้สุกเลย
เห็นไหม เออยังไม่ใกล้สุกนะเดี๋ยวผมรอให้น้องรถ ย่างปลาสุกดีกว่าปลาปลาไม่อยากดูอยากดูสาวสวย
อ๋อ
นะ นะมี Facebook แล้วใครสนใจก็แอดมาได้แต่น้องรถจะไม่รับเป็นเพื่อนรับบ่ รับทุกคนเลย
โดย
แล้วถ้าเพื่อนเต็มทำไงอะ
ฮะ
เพื่อนเต็มหรือยังใน Facebook
ยังบ่ฮู้เทื่อ
<laughs> อย่ามาพูดนะ นะน้องก็น่ารักดีคุยสนุกครับผมหวังว่าน้องรถนี่น่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ ของพี่คนต่อไปนะถ้าแฟนไม่ว่านะ
อืมไม่มี <chuckles> บ่มีอีหลี
<laughs> เอ้ย พาไปเที่ยวเวียงจันทร์นะเด
อ๋อได้
แนะอยู่อยู่เรียนเรียนอยู่ในเวียงจันทร์นานหรือยัง
อ๋อสองปี
สองปีนะ
โดยเพราะว่าปีนี้ก็ปีสองแล้ว
เออ เออพี่นึกว่าจะเรียนห้าหกปีซ้ำเทอม
<chuckles>
<laughs> นะ
เรียนตกแม่นบ่เสังบ่ได้
เออเออเซ็งไม่ได้นะอ่าโอเค นะแต่ไม่กวนน้องแล้วให้น้องทำหน้าที่เป็นแม่ครัวที่น่ารักเป็นคนสวยประจำค่ำคืนนี้ไปก่อนก็แล้วกันแต่ถ้าอูแต่งตัวมาสวยกว่านี้พี่จะมาคุยกับอูแล้วนะ
เด้อ
<laughs> ใครสวยกว่ากันปกติ
อ่าปกติก็ <chuckles> ได้ บ่อยากสิเว้าอันใด <chuckles>
<laughs> แล้วทำไมปกติใครสวยกว่ากัน
อ่าถ้าบ่ปกติก็มันสวย
<laughs> อ๋อโอเคได้นะนะคุยสนุกมากคุยกับน้องรถก็ดูบรรยากาศและสีสันการมาเข้าครัวของน้องรถนะครับ นะผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ได้ feel มากครับกับการเข้าดาวคืนนี้นะ กับอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางไม่อยากปิดคลิปเลยนะเวลาคุยกับสาวสวยแล้วคุยเพราะๆคุยเก่งๆอย่างนี้นะจะคนละแนวกับอูเลยนะเดี๋ยวให้อูไป เตรียมตัวแต่งแต่งตัวให้สวยแล้วมาประชันความสวยกับน้องรถแล้วก็มาคอยเบรกน้องรถทีไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนลอย <laughs> นะก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของผมในค่ำคืนนี้ให้ดีนะครับ คำแก้วเดี๋ยวผมจะให้คำแก้วรำให้โชว์
อันนี้เอาทศพลไป ขอยืมทศพลหน่อย
พอสปอร์ตไอ้นี่อีกลำเจียบ
<laughs> โอเค
คนไปที่ไหนก็
สมาชิกมาแล้วก็มีชื่ออะไรนะเมื่อคืนชื่ออะไรนะลืมแล้ว
คือโน
ฮะ
แนะนำชื่อเด
ชื่อโหน่งใช่ป่ะ
ซิโน
โนโน
โนโน
โน
โนแล้วก็คำแก้วแล้วก็อะไร
ลำเจียก
รจนา
ไม่ไม่ใช่ดิลำเจียก <laughs> ใช่ใช่ใช่พี่จำได้นะเออถูกต้องเลย
อันนี้ลูกน้องอีลำเจียง
อีอีนี่ก็คุณแม่
คุณแม่ล่ะ
เอาบอดี้เบิ้ง
ไออูลองโชว์สเต็ปการรำให้พี่ดูเลยพี่อยากดูอูรำอ่ะเออเพื่อคนเอ้ยเป็นพี่เห็นรำอยู่
เป็นบ่เป็น
ไอ้นั่นแบบกระรำแล้วบอกคำมาแบบเอว
ลำก็มีแต่ให้อะไร
เนอะไม่ยอมรำมันโชว์นะโชว์โชว์ซะหน่อยดิสเต็ปนี้มืออ่อนไหม
โอ้ยลำไม่เป็น
โอ้โหเดี๋ยวเพื่อนๆที่ติดตามพี่เขาไม่รู้นะ
พี่อันเน่เขาลำไม่เป็น
<laughs> ลองรถลำโชว์ดิ
ลำแบบไหน
เออลำที่น้องลำอ่ะเออ
เด้อล่ะเด้อเด้อเด้อ
ลำดิ เมื่อทักทางคืนนี้ยังไม่เมาก็ไปกันหมดแล้วเนี่ย
เออแบบบ้าๆบอ
เออพอๆกันเลยว่ะเนี่ยเอาใครบ้าใครบอกันระหว่างลำเจียกับ
ๆบ้า
อันนี้บ้าอันนี้บอแล้วก็สวย
คำแก้ว อ๋อ
เออ
อะไรไม่รู้สวยจิ้มเป่ง
เออเหรอ
แม่งสุดยอด
ไม่พูดไม่อาย
นะ
ไม่เก่ง
สมาชิกมาครบหมดยัง
อย่าง
ครบหมดแล้วนู่นสมาชิกใหม่คนนี้แนะนำพิเศษสวยมาก
โน
อย่าง
ที่สุดในหมู่บ้าน
ฮะ อ๋อนี่มาอ้าวโอเคครับขออนุญาตหมุนกล้องไปดูหน่อยนะครับ
ส่งไลน์ไปหาเนี่ย
อันนี้คืออากี้เห็นทักเป็นภาษาจีนนี่นะนี่กันหมดแล้ว อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตดูหน้าหน่อยนะ
คนยิ่งหน้าเขียนหัว
ขออนุญาตดูหน้าหน่อยครับก็คือเป็นสาวไซสมบูรณ์นะครับ
สวยเลยพี่
นี่ต้องสอง อ๋ออันนี้อยู่บ้านไหนบ้านไหนกันครับ บ้านข้างใน
บ้านคนนี้บ้านอยู่นี่เด็กเหือนล่ะ
บ้านข้างใน
อ๋อเด็กนี่เลยใช่ไหมครับ คือได้ไปเรียนที่เวียงไหมครับ หรือว่า
ยัง
ยังอ๋อยังเป็นเด็กน้อยอยู่ที่นี่อยู่
ยังม
เจ็ด
อ๋อยังมเจ็ดอยู่นะ
คนนี้มเจ็ดคนนั้นมห้ามห้า
มห้าอ่าครับได้ครับนะก็มีคนมาร่วมเข้าดาวอยู่แล้วนะดีใจจังเลย
ผู้เดือก็เบ้าให้กูเลย
อืม
ผู้เดือกันยังว่าให้กูเป็นคำแก้วคำแก้วหมดแบบติดแหง
กูให้นะมือสุดท้าย
อืม
โอ้สุดยอดเลย
ให้ให้เด้ให้วะ
ก็บัตร
บ่มีเอาเงินมา
โอนมาแล้วโอนให้
โอ้ได้ได้
โอ้
ทำไมดูเยอะจังวันนี้ ปกติไม่ถ่ายแล้วนะ
ก็ก็สวยไงก็อยากดูไง
โอ
เออ้ นะนานๆที่จะ
เมื่อเช้ายังพูดให้หนูเป็นลิงอยู่เลย
จะได้นานๆจะเห็นสวยสักทีแม่ปกติเห็นแล้ว <laughs> ให้แต่งตัวเลย
ทำไมเมื่อตอนกลางเวนไม่สวยเหรอ
เออวันนี้ดูดีหน่อย
อ๋อนี่ดูดีหน่อยอ๋อ
เออวันนี้ดูดีหน่อยอุตส่าห์เป็นนางเอกนำทีม
ออกมาสวยตอนกลางคืน
ฟ้าสลัวสลัวพอดูได้ไง
นี่ไม่ได้นะไม่ได้นะ
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอปลาปลาไหม้หรือยังไม่รู้ฮะ
ยัง
ยังไม่ไหม้ค่ะ
ยังไม่ไหม้นะเดี๋ยวดูน้องรถ
ห้าห้าสองแปดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด
อ่า
เบอร์โทรนะคะ
เฮ้ยเบอร์โทรโอ้ยเขาบอกเขาก็เอาบอกออกกล้องเลย
ออกกล้องเลย ไม่ค่อยอยากจะบอกอันนี้ไม่อยากจะบอก
เออ ไม่ค่อยอยากจะบอกเลยนะ
ห้าห้าอันเด้อ
ห้าห้าสองแปดเจ็ดเก้าศูนย์
เดี๋ยวนี่ไปเมื่อสวยเสียงคอเปลี่ยนเลย
เออไปกินอะไรมา
ไม่รู้ ก็เขียนเนี่ยว่ากูกินอะไรไม่ได้กินอะไรเลย กินแต่น้ำส้ม
อืม
กินน้ำส้มแล้วก็กินอีกอย่างก็
อืม
ยังก็อีกก็
เอ้ยก็กินกับข้าวมั้งในงานบุญกิน
กินแต่ข้าวมันมันปานที่คอแหบ
มงอ่ะอืม
โอ้ยอากาศเย็นลูกบ่เคย
อืมนะก็เดี๋ยวเรารอน้องรถดีกว่านะ
เอาโลชั่นไหมข่อยทาเดข่อยสิเป็นงูแล้ว หนาวข่อยตกเกต
โอ้ปวดหัวว่ะ
เอา
ปกติไม่หนาวก็ตกอยู่แล้วนะพี่ดูจากอาการแล้วเนี่ย
โอ้พี่หนูไม่ทุเรศขนาดนั้น
อืม นะเดี๋ยวเรารอก่อนรอน้องรถเตรียมเครื่องก่อนนะ
รถเอาอัน
นี่ครับแม่ครัวนะครับวันนี้คนเดียวเลยนะเป็นแม่ครัวประจำทริป
แม่ครัวหัวยุ่ง
อืม
ยุ่งกับสวย
โธ
โอ้โห
่เดี๋ยวพี่จะรอดูเดี๋ยวพี่จะรอดูตอนเสร็จจริงๆว่าจะน่ากินไหมตามตามหน้าตานะให้ให้เครดิตตามนี้เลยมาดูปลาน้องรถครับว่าสุกหรือยังนี่กลับไปกี่รอบแล้วน้องรถ
ฟังก็แทบไม่ได้
อ้าวหลายรอบแล้ว
มันจะต้องให้แห้งหรือว่ายังไงถึงจะใช้ได้อ่ะ
เอาให้มันแบบไม่ไหม้นิดนึงเกล็ดมันไหม้อะข้างใน
ไม่ไหม้นี่คือเกล็ดมันไหม้ใช่ป่ะถึงจะมากินได้นะ
เกล็ดมันไหม้แล้วข้างในมันจะสุกนะ
อ๋อแล้วเวลากินแล้วก็คือเอาเกล็ดมันออกแล้วก็เอาเนื้อขาวๆมา
โดย โดยแม่นละ
อืม อ่ะนี่ครับ น่าจะอีกไม่นานนะ อ่าน่าจะอีกไม่นานนะ ก็คงน่าจะได้กินดีนะครับ กับแม่ครัวคนใหม่วันนี้ครับ ที่ผมจะได้เจอครับ ฉายาของเธอคือสวยเซ็กซี่ ตรงคอนเซ็ปต์ไหม
อย่าพูดเถอะอายเขา
ฮะ
ไม่เซ็กซี่เลย
เหรอ เหรอ พี่พูดผิดใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
เออ พี่พูดตรงข้ามได้ไหม
เออตรงข้ามมาก ทั้งไม่สวยแล้วก็ไม่เซ็กซี่เลย
นะ โอเคนะ น้องพูดเองนะ อันนี้ผมไม่ได้พูด เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะครับ ว่าน้องเขาพูดกับที่ผมพูด ใครจะตรงกว่าใครนะ นี่ครับ ไหม้ไปหนึ่งทางแล้วในอีกหนึ่งทางนะครับ ใกล้สุกแล้ว อืม ครอบต่อ โอเคครับ เราเจอกันนะครับ กับแม่ครัวคนสวยนะ คนใหม่เลย โอ้โห ไปต่อ <laughs> ไปรอต่อ อ้าว ปลาสุกแล้วครับ กำลังจะมาดูน้องรถเขาเอาปลาใส่จาน อันนี้คือไม่ต้องแกะใช่ไหม หรือว่าแกะเลย
โดยโบบ่ฟ้าวแกะกินแล้วจึงแกะ
คือไปกินแล้วก็ถึงแกะเลย แล้วก็ถึงจะกินกับผักพวกอะไรนะ
อ่าพวกผักสลัด
อืม
จะมาพันกัน
หรือว่ากินทั้งเปลือก
โอ้ยบ่แอนนี่สิกินเปลือกมันบ่
บอ ถ้าสาวแกะให้ก็ไม่แน่อยู่ อันนี้ใส่อะไรเนี่ย
โอ้อันนี้แจ่วบ่ได้ใส่อิหยังเสียไว้
อ๋อ คือ
แจ่วมะเขือ
ก็คือตำไว้ แต่ยังไม่ใส่อะไร ไม่เอาไปกินกับพันปลาใช่ไหม
บ่ได้เอาไป
อ๋อ กำลังงงแล้วออกมาทำไม พี่กำลังงงกับน้องเลยอ่ะ
ว่ามันอยู่หันเอามาไว้
อ๋อ โอเค
เอามาเก็บไว้
อ่าดูสาวครับ
สับสนจริงไหม
เออ พี่ก็สับสนอยู่ เตรียมปลานี่น่าจะเสร็จแล้วก็แค่เอาไปไว้ที่นู่นแล้วก็จบแล้วนะ
โดย
อืม ก็เดี๋ยวไปดูฝีมือพันปลาของน้องรถวันนี้ครับ เป็นนางเอกแม่ครัวของผมในค่ำคืนนี้กับการมาเคาน์ดาวน์ที่นี่ครับ
โดย
ผมไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงหรือเปล่าครับแล้วง่วงมากเลย
เอานางเอกก็ได้
นี่ครับสองตัว
สุกแล้วสองตัว
โอเค เรียบร้อย ไป
ไปเลย
ก็เดี๋ยวให้น้องเอาของไปไว้ที่บริเวณที่เรานั่งกันจริงๆตรงนั้นครับที่เดิม
เอาต้องตุกดู ต้องตุกดู
อ่ะ เนี่ย แล้วก็พวก
โอ้เห็นแล้วได้กินปลาแล้ว
ข้าวปุ้นผักเตรียมแล้วน้ำแจ่ว
ล่าเอากระต้าอันกระต้าอันต้าจอกตัวอันบ่มีงวงหั้นนะเอามาเมื่อต้าหัน
เขาว่าพักเอาลง
อาทิตย์เดียวก็คือการกินนะก็เดี๋ยวลองดูน้องเขา
เอาผ้าคันเอาลงอันนึง เออเอากระต้ามันซุกไปไหมลูก
พันปลาสักหนึ่งอันนะ ผมก็จะปิดคลิปนะแล้วนอกเหนือจากนั้นอาจจะมี
อันเอาลงนี่บ่ได้ปะ
ก็ได
เคาน์ดาวน์นิดห้น่อย
ผ่าข้าวมันเป็น
ถ้าอยู่ถึงนะก็อาจจะได้เห็นแค่นั้นเองนะ แต่ถ้าเกิดหลับก่อนหรือว่าปิดก่อนก็ไม่ว่ากันนะครับ
เออแม่มักเบอร์นี่นะ
ก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขที่การเดินทางครับ
บ่แม่บ่มีเงิน
ให้ดูหน้าคำแก้วอีกครั้งหนึ่ง คำแก้ว
เงินทอน
เจ้าจะสิ่งสถิตในรูปปั้นแล้วเหรอ ฮะ นั่งจะหลับอยู่แล้วเนี่ย
สงสัยมันจะชิงฟังเลย
ยังยังไม่สิง
<laughs> นะ อ่า ดูแม่ครัวเตรียมเครื่องครับ อืม โอ้ทุกบ้านต้องมีงานเข้าดาววันนี้
ขึ้นมาขึ้นมา
ดาวคือบุหมี่น้องวันนี้เมื่อกี้เข้าดาว
<laughs> ดาวก็ไม่มี
มีดาวเลยก็
งั้นต้องได้ซอกงั้นต้องได้ซอกกาว
เสร็จแล้วครับเอ่อรอชมต่อไป
ดึงดาวลงมา
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะ เปิดก่อนเลยนี่ก็คือพิธีเปิดเลยนะ
เปิดพิธี
เปิดพิธีพันปลาครับ
พันปลาของเราลาว
อ่าดูครับ
เร็วนี่เป็นเดี๋ยว
ก็ดูน้องรถเป็นแม่ครัวครับแม่รถจะเป็นคนเปิดแล้วก็จะเป็นคนทำพันปลาให้นะ
เอาไหม
ทำเองค่ะ
เอากินกิน
กินลิ้นซื่อๆมาได้ไหม
เออมาแล้ว
มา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 ด้วยกัน
เอ้ยนี่มานั่งเจอไอ้นี่ก็ได้เหนียว
บ่ต้องอายบ่ต้องอาย
มาต้องอายมาเลยมาเลยมาเลย
เอาไหมมานั่งเจอไอ้นี่
ทุกวันนี้ ไม่ต้องอายพี่หรอก
นั่งเจอไอ้นี่
พี่ไม่เป็นอาย
เออ น้องโนนะอ่าเอาดูโนนี่อ่ะ
กลัวจะพี่อันนี้จะอายเขามากลัว
ไม่กลัวหรอกพี่หน้าด้านพอแล้ว ผมจะให้นางเอกวันนี้โชว์ฝีมือเต็มที่เลยนะครับ
เอาใส่
อ่าโอเค
พอเร็วเลยจังเดียวพอดีทำอย่างนี้
อ่าโอ้โหอ่าโอเคดูคำแก้วทำไม่ได้สนใจคำแก้วเลยวันนี้อ่ะผักผักแล้วก็เอาก๊อปปุ้นใส่แล้วก็เอาใบอะไรวะเนี่ย
หอมลาบ
หอมลาบนะ
ใบหอมลา
สาระแหน่ไว้เฮ้ย
แล้ว
แล้วก็ผักชีแล้วก็หอม
ก็ผักหอมลาบ
ใส่
ส
ละแหน่ว่ะ
แล้วก็ปลา
ตักปลาใส่
ปลาใส่เอาปลานี่
ถ้าบ่สะดวกก็
ปลานิ่มเหมือนปลาไส้
อ่า
คำเกี๊ยวเกิดมางาม อย่างนี้
อ่า
ป้องผู้ซื้อไปเลย
เสร็จแล้วก็น้ำแจ่วใส่แม่แม่ได้คำนี้ครับแม่
กินก้อนกินรส
กินโลดกินโลดตามสบาย จะดูวัดความกว้างของปากอีคำแก้ว
คำแก้วปากไม่กว้างนะนี่
อ่า
เวลามันกินแล้วมันจะกลัว
ตอนแรกนี่ก่อนสูตรสูตรข่าวอ่ะพี่รู้พี่จำได้แล้ว
คำแก้วกินอุบาท
อ่า
อุบาทสัตว์ตัว
อ่าดูอ่าดูคนต่อไปอ่าดูดูอ่าให้ให้รถกินก่อนเลยเดี๋ยวพี่จัดการเองอ่าดูโนดูโน
หนูจะทำคำใหญ่นะ
เอ้ยอายเขานะเว้ยออกสื่อหน่อยคนคนดูเยอะนะถ้ากินเยอะถ้ากินดีดีเว้ยเออเออถ้ากินก็ทั้งปิดปากเว้ยอย่าชัดจมูกลงมานะ
อย่าอย่าหัวเดี๋ยวมันจะออกดัง
อ่ะอ่ะดูดูดูน้องรถนะ
น้องโรนี่อันปากริมปากเป็นสีกกหู
อ่ะ นี่นี่ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ ชื่อหยาง
ชื่อสตีฟ
อ่าตีอาตีกินบ้างอ่ะทีละคนทีละคนเดี๋ยวก่อนดิใจเย็นรอรอไอ้รถรออ่ะอาตีอาตีบ้างอ่ะเขาเขินเขาเขินหันหลังกิน
เนี่ยเรากำลัง
อ่าอ่ะชื่ออะไรนะนี่ชื่ออะไรนะ
เออรจนา
ลำเจียก
ไม่ใช่ดิ
ลำเจียกลำเจียก
อ่าลำเจียก
คำแก้วพระสุโพธอัน
ลำเจียก
พอจะ
นี้แม่นเลย
สองคนลูกน้องลำเจียก
ลำเจียก
เออแม่ลุงนะคำเจียก
กินแล้วนะ
อ่าโอเคจ้า
อ่าปฏิอายเลย
จะมีคำว่าอายเหลืออีกเหรอ
พูดเกิน
พี่คำพี่ลำเจียกเชิญทานรับประทานอาหาร
โอ้
ต่อไป
คำที่สองกำลังจะตามมา
เออแม่ครัว อ่ะพี่ดูพอแล้วโอ้โหตายแต่บอกไม่กินนี่สองครั้งแล้วแม่นะไม่ทำให้แม่กินบ้างเลยดูดิ ไม่ทำให้แม่กินเลยให้แม่นั่งหัวเราะอยู่ข้างหลังเนี่ย
เออหัวเราะน้ำเจ้าแหละ
เออ นะก็เดี๋ยวปิดคลิปดีกว่านะเดี๋ยวหลายๆคนกินนะไม่ไม่เป็นส่วนตัวนะผมก็แซวน้องไปเรื่อยนะก็ดูบรรยากาศการกินพันปลา
ไม่เรื่อยแล้วล่ะ
รีบเจ้าเถอะเดี๋ยวจะไม่ทันเขา
ไปเรื่อยนะเออไม่เป็นไรพี่กินข้าวแล้วพี่อยากดูน้องๆกินเห็นน้องๆกินพี่ก็มีความสุขแล้วนะบรรยากาศแบบนี้ผมไม่ได้มาบ่อยไงคือนานๆมาทีก็รู้สึกว่าโอ้มันได้ feel มากครับ
ไม่ได้มาบ่อยไม่เคยมาเลย
ไม่เคยมาเลยเออที่เนี้ยที่เนี้ยทีแรกเลยครั้งเนี้ยเลยถ้าไม่ได้น้องอูนี่ไม่ได้มาแน่นอนครับ
โอ้ถ้าวันนั้นไม่เกิดแรงบันดาลใจนะไม่ได้มา
ไม่มาเลยนะ
เป็นอะไรไม่มีค่ารถ
แล้วแล้วที่เนี้ยคือมืดหมดเลยถนนนี่ไม่มีไฟนะจากบ้านคนนะแม่นะ
อืม
ไฟไม่มีเลยอ่ะคุณดูคุณแม่หน่อยต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยที่อุตส่าห์ให้มาเยี่ยมเยือนเรือนนะครับถ้าไม่ได้คุณแม่ก็แย่เหมือนกันนะ สำหรับการเดินทางทริปนี้
มา มามีแต่ป้าเดี๋ยวนี้
มีแต่ป่านะ
คุยบ่หน่อยกับบ่อยู่
อ่าดูดูอ่าดูน้องรถอีกคำหนึ่งอ่ะให้เหมือนเมื่อกี้นะ คำเมื่อกี้แอปป่ะ
แอบมาก
แอปมากนะปกติมันไม่กินอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคำนี้จะไม่แอปแล้วนะ
<laughs> โอเคเต็มที่เลย
ได้น้อยลง
<laughs> อ่ะดูแม่ครัวไหมพี่ให้เกียรติแม่ครัวไงเออ บีบให้เล็กที่สุดเลยนะดูดิ โอเค อาจจะปิดคลิปอันหนึ่งอ่าโอเคโอ้โหปอน กูและสตรีลาว
นี่ไง ของแท้วันนี้
อ่า
ผ้าคล้องคอมีสิ้น
อืม โอเคกินเที่ยวนอนอะไรกับอันแน่ทัวร์ความสุขอยู่ที่การเดินทางนะครับ